กลับมาต่อตอนที่ 6 นะครับ กับชุดวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ SKETCHUP Home Report นะซึ่งอยู่ในชุดเครื่องมือของนะครับ Product Connect นะซึ่งใช้งานได้ฟรีนะครับในตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้วิธีการถอดนะครับปริมาณชิ้นงานสถาปัตยกรรมนะตกแต่งภายในครับพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการถอดปริมาณวัสดุในงานระบบนะครับ ซึ่งวิศวกรช่างผู้รับเหมาสามารถใช้งานได้ครับ ในภาพนี้นะครับผมมีอาคารปั๊มอยู่นะครับแล้วก็มีวาล์วอยู่เยอะมาก ทั้ง plant เลยนะ ผมมีวาล์วอยู่เยอะมาก แล้วผมอยากจะนับมันนะครับทำยังไงครับ วิธีการคือนะครับ เริ่มแรกเลยเราต้องพยายามตั้งชื่อเนี่ยให้อุปกรณ์ต่างๆของเรามีโค้ดครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเช็คด้วยนะครับปลั๊กอินของ VBO นะครับ ก็จะมีชื่อเห็นไหมครับ คือผมจะให้ชื่อของมันเนี่ยขึ้นต้นด้วย butterfly valve ผมต้องการนับ butterfly valve ทั้งหมดที่มีอยู่ในโมเดลนะครับทำยังไงนะครับเอาละครับ เนื่องจากมันใหญ่มากถูกไหมเราไม่สามารถครอบได้ ในตอนที่แล้วนะครับ เราใช้คำสั่งเนี่ย add from selection นะครับคำสั่ง add from selection เนี่ยมันจะให้เรานะครับเลือกชิ้นงานที่นะครับอยู่ในโมเดลยกอย่างเช่นแบบนี้ครับ กดที่ butterfly valve ตรงนี้นะ แล้วเรากด add from selection มันจะให้เลือกนะครับ ซึ่งโอ้โหมันใหญ่มากถูกไหมมันไม่ใช่เล็ก ๆ เหมือนกับในห้องห้องเดียวถูกไหมนั้นการเลือกแบบนี้จึงไม่ make sense นะครับ หรือคิดว่ามันยากเกินไปนะครับ วิธีการที่ถูกต้องคือแบบนี้ครับ ถ้างานขนาดใหญ่ครับ ให้เรานะครับ มาที่คำสั่งเรียกว่า add from model add from model ครับ add from model คืออะไรครับ ให้เราเลือกตรงๆเลยจากโมเดลครับ ซึ่งตรงนี้เองสามารถเลือกได้ง่าย ๆนะครับ ด้วยคำสั่งบริเวณนี้ครับ เรียกว่า definition นะครับ definition ถ้าเราคลิกที่ definition นะครับ แทนที่เราจะเลือกทีละตัวนะครับ หรือเลือกเพียงกลุ่มเดียว เราสแกนทั้งโมเดลครับ โดยใช้keyword ของเราครับ butterfly valve เห็นไหม butterfly นะครับ โอเคนะครับ ผมพิมพ์ butter นะครับ แล้วผม copy คำนี้ไว้นะ โอเคครับ ผมก็จะวางครับ butter เอาใหม่นะครับ but พิมพ์ว่า but นะครับ ter โอเค ผมจะ copy ชื่อนี้ไว้ก่อนนะ อ่ะ เลือกก่อนนะครับ มาเลยนะ ตัวแรกครับ 12 นิ้ว โอเคครับ ต่อไปแล้วก็พิมพ์นะครับ เลือกไปครับ มันก็จะสแกนหานะครับ ทั้งโมเดลเราเลยนะว่ามีอะไรบ้างครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเลือกให้หมดเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนดู อ่ะ มีอะไรไหมครับ ปุ๊บ ถ้าเราใส่keyword เราเข้าไปปุ๊บแล้วมันไม่มีครับ แปลว่ามันหมดแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อหมดแล้วปุ๊บนะครับ เราหา keyword ต่อครับ ผมจำได้ว่าผมมีcheck valve อยู่ เรียกว่า non return valve ครับ non คือเช็ควาล์ว โอเคครับเช็ควาล์วมีด้วยครับเห็นไหมเช็ควาล์ว6นิ้วครับมีอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ คือตรงนี้สำคัญมากนะเราต้องจำให้ได้นะครับ โอเคต่อไปผมอยากวัด flex ด้วยครับ flex นะครับก็จะมี flex นะครับก็จะมี flex ให้เราเลือกนะครับมีอะไรบ้าง flex ก็พิมพ์ flex เข้าไปครับ flex ก็จะมี twin flex 8 นิ้วนะครับ นะแล้วก็ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเมื่อเราเลือกได้หมดแล้วเรากด apply ครับ ปุ๊บนะครับมันจะนับจำนวนชิ้นงานทั้งหมดที่เราเลือกไว้ครับขึ้นมาทันทีครับแล้วตอนนี้นะผมไปเช็คนะครับวิธีการเช็คก็คือว่าเรากดรูปนี้ครับหลอดไฟนะแล้วกดคำสั่งตรงนี้ครับเช็ค12นิ้วครับ6นิ้วเห็นไหมครับ มันจะ list ขึ้นมาเลยนะครับว่าชิ้นงานของเราอยู่ตรงไหนทันทีในโมเดลเราครับซึ่งตรงนี้ช่วยเราสามารถจะเช็คได้ว่านะครับวาล์วของเรานะครับมันครบหรือยังนะครับอันนี้ง่ายมากๆเลยนะครับในกรณีต่อไปลองดูปั๊มครับต้องการเช็คปั๊มครับเราก็มาเช็คดูว่าปั๊มเราชื่ออะไรครับ P เห็นไหมครับนี่คือโค้ด P P02 P01 เราก็มานะครับเพิ่มครับ add from model แล้วก็มาใส่นะครับในส่วนที่เป็น definition นะขึ้นต้นด้วย P นะครับ P0 นะครับนะ P01 ต่อไปครับก็ P 0 2 ต่อไปครับ P 0 3 ครับจากนั้นกด apply เราก็จะได้ปั๊มทั้งหมดมาครับในโมเดลเราทั้งหมดเลยนะครับกด P01 เห็นไหมครับนี่คือ P01 กดครับ P03 เห็นไหมครับแล้วก็ P0 นี่ครับง่ายๆเลยนะโอเคเราสามารถกลับมาที่คำสั่งนี้ครับเรียกว่า document presentation ถูกไหมครับ และเราก็สามารถคลิกทั้งหมดครับ แล้วมันก็จะ list จำนวนทั้งหมดที่เรานะครับเลือกไว้มาและตอนนี้ครับเราก็จะได้จำนวนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับเห็นไหม easy and fun มากครับเราสามารถถอดวัสดุทั้งหมดได้นะครับในงานระบบนะซึ่ง fitting ต่างๆนะครับสามารถถอดได้ง่ายมากๆเลยนะครับเอาละต่อไปครับเรามาดูการเปลี่ยนชื่อครับ P01 นะครับผมอยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับ P01 ตรงนี้นะเป็นนะครับ ผมตั้งชื่อว่า law นะครับ waste water pump นี่เราสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับต่อไป P02 ครับ P02 ผมจะเรียกว่า recirculation pump ครับ นะครับโอเคแล้วก็ P03 เนี่ยจะเป็นสลัดปั๊มนะครับ ซึ่งไม่อยู่ในห้องนี้นะ เห็นไหมครับ เราสามารถแก้ชื่อได้นะ easy and fun มากๆครับ และนะครับเรายังสามารถที่จะนะครับออกคำสั่งนะ report ได้ด้วยครับ to Excel ครับบริเวณนี้ครับ ถ้าเรากดคำสั่งบริเวณนี้นะ เรียกว่านะครับ document presentation นะครับ แล้วก็กดบริเวณนี้ Excel ครับ เราสามารถจะเซฟนะครับไฟล์ Excel นะครับ ได้เลยทันทีครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากๆนะครับนะครับ แล้วผมจะเปิดไฟล์นี้มาดูนะว่าเป็นยังไงครับ เห็นไหมครับว่านี่คือนะครับ report ครับ ซึ่งมันจะ report ราคานะครับ แล้วก็จำนวนให้เราเลย ซึ่งตรงนี้เองนะครับ โอ้โห เอาไปใช้งานได้ easy and fun มากๆนะครับ เอาไปจัดการข้อมูลต่อได้นะครับนะเอาละครับ นี่คือหลักการเบื้องต้นในการเลือก component นะครับ สรุปง่ายๆครับ ตอนที่แล้วนะครับ เราเลือก 2 วิธีนะครับ วิธีแรกคือ add from selection นะครับ เหมือนตอนที่แล้วนะ คือเรากดชิ้นงาน 1 อันครับปึ๊บ หรือชิ้นงานหลายอันก็ได้นะครับ จากนั้นมานะครับ เรากด add from selection เนี่ย มันจะเลือกได้ทีละชุด หรือเลือกที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะก็คือว่าให้เรากด add from model ครับ แล้วเลือกทั้งหมดทันทีครับ ที่กระฝั่ง definition ซึ่งตรงนี้เองจะช่วยให้การเลือกของที่มีจำนวนมากๆครับ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ และนี่แหละครับคือ SKETCHUP Home Report นะครับ ซึ่งสามารถถอดนะครับปริมาณวัสดุนะครับ ในส่วนที่เป็นนับเป็นชิ้นได้อย่างง่ายดายนะครับ ตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการถอดความยาวเหล็ก ความยาวท่อ ซึ่งบอกกันเลยว่า easy and fun มากๆครับ